นี่ครับ พัสดุมาส่งครับ มาแกะกล่องเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว่าสั่งอะไรมา ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ว่าสั่งเยอะครับ ไม่รู้ว่าสั่งอะไรไปบ้าง ผมสั่งไปเป็นโดรนนะครับ โดรนจิ๋วนะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ โดรนจิ๋วครับ เล็กมากนะครับ น่ารักมาก กล้องก็ปรับได้แค่นี้นะครับ ในภาพผมนึกว่าจะปรับได้ 90 องศานะครับ ปรับได้แค่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องใต้ท้องนะครับ มีกล้อง2ตัว เจ๋งครับ นี่ผมได้มาในช่วง 10-10 นะครับ ก็ได้มาถูกหน่อยนะครับ เอากลางแขนเอานะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ ถ้าใครจะซื้อแล้วคิดว่าจะเอาตัวใหญ่ๆอย่างพวกอะไรล่ะ พวก E88 E58 ก็ซื้อได้นะครับ แต่พวกนี้มันจะดูแลรักษา ผมก็ไม่เคยเล่นพวกนี้นะครับ ผมคิดว่ามันจะทนนะครับ เพราะว่ามอเตอร์พวก E88 E58 น่ะ มันก็เป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ แต่ว่าทดเกียร์ มันถึงใส่ใบใหญ่ได้ การบินต้านลมผมว่ามันก็พอๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบตถอดออกยังไง นี่นะครับ แบตถอดออกอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแบต 3.7 โวลต์ 650 มิลลิแอมป์นะครับ ไอ้พวกตัวใหญ่ผมก็เคยเล่นแล้วนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมเลยลองเล่นตัวเล็กอยู่ ตัวใหญ่ๆพวก E58 E88 ผมก็เคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็น X8 นะครับ ไอ้พวกนั้นก็ดีครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมไม่ได้โจมตีใครนะครับ ผมแค่จะแนะนำนะครับ ว่ามันใช้มอเตอร์ขนาดเดียวกันนี่แหละ เอาวางไว้ก่อนนะครับ ก็จะแถมใบพัดสำรอง ใบพัดสำรองนะครับ แต่ถ้าต้านลมนี่ เดี๋ยวผมจะไปลองบินนะครับ ว่าไอตัว X8 ที่ผมเคยใช้เนี่ย มันเหมือนกันไหม กางไม่สุดนะครับ ตัวนี้มันก็จิ๋วดีนะครับ มันก็แค่นี้นะครับ เทียบกับฝ่ามือนะครับ มันไม่ได้เล็กมากนะครับ ในรูปมันเล็กมาก นี่ก็ใบพัดก็4ชุดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องอันนี้นะครับ เรื่องไอ้พวกนั้นเวลามันตกนะครับ ถ้ามันตกในพื้นเรียบมันก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าตกลงไปในโพรงหญ้านี่ แล้วใบพัดมันล็อกอ่ะ แล้วมันมีเกียร์อยู่ข้างในนะครับ เฟืองอาจจะรูดได้นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆน่าจะไม่รูดแล้วแหละ ไอ้ตัวที่ผมใช้มันรุ่นเก่าแล้ว เดี๋ยวนี่คือกาดใบพัดนะครับ เวลาบินในบ้านนะครับ ก็สามารถพิงฝาผนังไปได้เลย ถ้าผนังเรียบนะครับ ใส่ยังไงครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ ใส่ด้านล่างนะครับ มันจะมีรูใช่ไหมครับ รูเล็กๆ เล็กอยู่ตรงนี้นี่ ดูไม่ดู นี่ รูมันจะเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะล็อกกับตัวนี้พอดี ใส่แบบนี้นะครับ มันถึงจะถูกวิธีใส่ยากนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ก่อนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะซื้อ E อะไร E88 มาเล่นนะครับ ก็มันก็ใหญ่ดีนะครับ E88 ใส่ยากมากครับ ตอนถอดไม่รู้จะถอดได้ไหม จับตรงมอเตอร์นะครับ อย่าไปกดใบพัดนะครับ เวลาถอดจะถอดยังไงเนาะได้แล้วครับนี่ ก็จะออกมาทรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น F87 นะครับ แบต นี่ก็เป็นรีโมทนะครับ รีโมทคอนโทรล นี่ก็ใส่โทรศัพท์ได้ โอ้ ยืดได้เยอะนะครับ ใส่โทรศัพท์ผมได้ไหม ต้องถอดเคสนะครับ ถึงจะใส่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปุ่มลงจอดนะครับ ตัวนี้ก็กันหลงทิศครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ปุ่มนี้อันตรายมาก อาจจะงงได้ ตัวนี้ก็ปุ่มตีลังกานะครับ กดปั๊บ แล้วก็กดว่าจะตีไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือทางหน้าหรือทางหลังนะครับ ตัวนี้ปุ่มอะไร ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ นี่ก็ขึ้นลงอัตโนมัติ ปุ่มนี้น่าจะปุ่มเรียกกลับบ้าน ตัวนี้ทีมซ้ายทีมขวานะครับ เวลามันไม่ได้ศูนย์กลางนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ควบคุมตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้สองปุ่มนี่ควบคุมตัวนี้นะครับ ขึ้นลงนะครับ โอ้ไม่ใช่ขึ้นลง เดินหน้าเดินหลัง ถ้าโดรนมันเป๋ก็เรื่องปกตินะครับ ถ้าเป๋มากค่อยกด เพราะว่าพวกนี้มันไม่ GPS ไม่มี GPS ล็อกความสูงนะครับ อุ้ย ใช้ถ่าน ขนาด 3E 2 ก้อนนะครับ ใช้ถ่านไม่เยอะครับ ก็ถนัดมือนะครับ ก็เล็กดี ผมจะแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือเดินหน้านะครับ เดินหน้าก็คือ ไปอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้ออกไป ตัวนี้ก็ตรงกันข้ามนะครับ ถอยหลังก็ถอยหลังมาอย่างนี้ นี่ซ้ายขวานะครับ ก็ไปทางขวาไปทางซ้าย ตรงนี้ก็ เร่งรอบทั้ง4ใบพัดนะครับ ให้โดรนยกตัวขึ้น แล้วก็ยกตัวลง อันนี้คือล็อกความสูงนะครับ ก็คือถ้าพวกโดรนเลสซิ่งเขาจะไม่มีนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะ เอาไว้ตรงไหนก็ไว้ตรงนั้นนะครับ พวกนี้เอาลงไปแล้วมันก็เด้งกลับคืนนะครับ เป็น โดรนเป็นรีโมทล็อกความสูงไว้นะครับ แล้วก็ซ้ายขวานี่คือหมุนลำนะครับ หมุนตัวลำซ้าย หมุนตัวลำขวา อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผม ไป ชาร์จแบตโดรนให้เต็มก่อนนะครับ ค่อยมารีวิวให้ชมใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบบินนะครับ ไม่ใช่รีวิว ทดสอบบินให้ชมนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มบินทดสอบกันในบ้านเลยนะครับ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับ รีโมทก็จะใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ นี่ครับ 3A นะครับ 2 ก้อน เวลาเปิดโดรนนะครับ ก็จับตัวโดรนไว้นะครับ จับตัวโดรนไว้นะครับ แล้วก็เปิด โอ้ไม่ได้ใส่แบตครับ ใส่แบตก็ใส่ด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว2กล่องนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ จากนั้นก็เปิดนะครับ เปิดตัวโดรนนะครับ เปิดกดปุ่มนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ แล้วก็โดรนไปวางไว้ครับ โดรนไปวางไว้แล้วนะครับ ก็เปิดรีโมทนะครับก็นี่ปุ่ม power รีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับรีโมทจะติดนะครับแล้วก็โยกขึ้น ไฟที่โดนจะกระพริบนะครับ แล้วก็โยกลงนะครับ ไฟโดนนิ่งนะครับ ก็ดีไซน์รีโมทออกแบบมาดีมากนะครับถ้าไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวจะบินให้ดูความนิ่งนะครับก็หันหน้าตัวลำไปด้านหน้านะครับ หันไปทางเดียวกันกับเรานะครับ แล้วก็บินขึ้นนะครับ ไปโน่นแล้วครับ นิ่งอยู่นะครับ ก็แก้ลำเอา ถ้ามันเอียงซ้ายก็ จอยสติ๊กไปด้านขวานะครับแก้แบบนี้นะครับ แก้นิดเดียวนะครับ ถ้ามันต่ำก็ยกตัวมันขึ้นนะครับ หมุนกลับมานะครับ ผมหลงทิศแล้วครับถ้าหันหน้ามันมามันจะหลงทิศแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องที่ผมถ่ายอยู่เชื่อมกับตัวลำโดรนดูนะครับแล้วดูภาพนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทำการบันทึกหน้าจอแล้วนะครับ นี่ก็คือกล้องนะครับสวิตช์กล้องได้นะครับ จะมาชมการบินเลยนะครับ ก็ภาพไม่ค่อยชัดนะครับก็ดูรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวสวิตช์กล้องใต้ท้องนะครับดูกล้องใต้ท้องนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปใต้ท้องโดรนนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ โอ้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวลองไปบินด้านนอกนะครับ เดี๋ยวลดเพดานบินลงก่อน มาชมการบินภายนอกนะครับ สวิตช์กล้องแล้วนะครับ สามารถปรับ speed ได้นะครับ นี่ speed แรงสุดนะครับ ระดับ 3 เลยนะครับ ลองสลับกล้องนะครับ บินภายนอกไม่ค่อยดีนะครับว่าสัญญาณรีโมทมันดีเลย์นะครับ อาจจะเกือบคุมเครื่องไม่ได้นะครับ speed 1นะครับ ลองไปไล่หมาดูนะครับ ว่าหมาจะกลัวไหม ใช้กล้องด้านล่างนะครับ ไล่หมาดูนะครับ หมาหนีไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องลงจอดแล้วนะครับ ลมแรงมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการทดสอบบินนะครับ มือใหม่ก็เหมาะอยู่นะครับ ผม ว่าถ้าไปบิน ในที่โล่งแจ้งนี่ก็ต้องลมนิ่งๆหน่อยนะครับ ลมเยอะนี่แก้ไม่ไหวนะครับถึงจะดึงจอยสติ๊กปรับ speed 3มาแล้วก็ดึงไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวเขาเบานะครับ ลมพัดหายไปกับตาได้เลยนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ ก็นี้นะครับก็รุ่น โดรน F87 นะครับก็ 3.7 โวลต์ 650 แอมป์นะครับ ตามนี้นะครับ ด้านในก็โชว์วงจรเต็มที่เลยนะครับ ก็คือมอเตอร์ ก็จะมีสายไฟนะครับ ตามจริงน็อตที่เขาแถมมานะครับอีก4ตัวนี่ก็คือล็อกกาดนะครับ ขันไว้ ให้กาดใบพัดนะครับ แต่ผมไม่ขันครับเพราะ ยังไงก็ต้องถอดออก ถึงจะใส่กระเป๋าได้นะครับ ก็พับขาหลังก่อนนะครับ ถอดกาดออกให้หมดก็พับขาหลังเข้าไปก่อน สองขาแล้วก็ขาหน้านะครับ พับขาหน้าเข้าไป ระวังใบพัดด้วยนะครับ เมื่อกี้เจิมไปแล้วนะครับ ตกไปแล้ว นี่นะครับ ก็ความเร็วก็ใช้ได้นะครับเหมือน เร็วอยู่นะครับก็ตามราคานะครับ ก็แพงกว่าพวกโดรนที่มีเกียร์เขานะครับ ก็แพงกว่ากันก็ได้กล้อง2ตัวก็คุ้มแล้วนะครับ ผมไม่คาดหวังนะครับผมสั่งมาผมไม่คิดว่าจะได้กล้อง2ตัวนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ นี่ครับตรงกล่องจะเขียนว่า 4K เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมอ่านไม่ออกน่าจะบอกว่ากล้องคู่มั้ง เป็น F87 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ผมขอแนะนำนะครับว่า ถ้าชาร์จเต็มแล้วควรพักแบตไว้ สัก5 ถึง 10 นาทีก็ได้นะครับให้แบตมันอุณหภูมิปกติก่อน เวลาเล่นเสร็จก็เหมือนกันนะครับควรพักแบตไว้สัก5 ถึง 10 นาทีนะครับ ให้แบตมันคลายความร้อนออกให้หมดนะครับและไม่ต้องซื้อแบตเสริมมาบินต่อนะครับเพราะว่า ตัววงจรก็ร้อนเหมือนกันนะครับ บินแบตก้อนเดียวก็พอนะครับ วงจรก็ร้อนมากแล้วนะครับ ยิ่งปล่อย hotspot อีกปล่อย Wi-Fi อีกร้อนมากนะครับแบต ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปชาร์จนะครับผมพักไว้อยู่นะครับก็จับดูก็อุ่นๆนะครับ แบต บินเสร็จนะครับ นี่ครับกระเป๋าก็แค่นี้นะครับ มีหูหิ้วให้ด้วย เล็กๆแค่นี้ เล็กกระทัดรัดนะครับบินเล่นนะครับ ขอบคุณครับ